บทที่ เก้าสิบสอง ดวงจิตที่ถูกย้าย พื้นที่หมายถึงโลกของเธอที่เปรียบเสมือนเป็นจุดศูนย์กลางของมหาจักรวาลหรือเอกภพ หรืออีกนัยหนึ่งคือเป็นจุดกำเนิดทางพลังงานในการขับเคลื่อนเอกภพให้หมุนรอบตัวเองและสามารถดำรงอยู่ได้ ซึ่งขณะนี้มันได้เข้าสู่ความเสื่อมสูงสุดที่ไม่สามารถเสื่อมมากไปกว่านี้อีกแล้ว ประจวบเหมาะกับเวลาที่หมายถึงมหาจักรวาลหรือเอกภพนี้ มันได้เคลื่อนที่มาถึงจุดจุดหนึ่งที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทั้งระบบ หากไม่เปลี่ยนทั้งระบบ หรือเปลี่ยนเฉพาะแค่บางส่วน พลังงานอาจไม่เพียงพอต่อระดับพลังงานใหม่ โลกได้เดินทางมาถึงทางเลือกครั้งสำคัญ ที่จะมีแค่สองทางเท่านั้น คือ หนึ่ง เปลี่ยนระดับพลังงานของคนทั้งโลกให้สูงขึ้นไปทั้งหมด หรือ สอง ปล่อยให้ดับสูญกันไปทั้งระบบ ซึ่งแน่นอนต้องไม่ใช่ทางเลือกที่สองแน่ ดังนั้นภารกิจของเธอจึงเป็นภารกิจที่ท้าทาย เพราะการจะเปลี่ยนคนทั้งโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ท่านบอกว่าโลกจะไม่มีวันดับสูญ แล้วถ้าผมไม่สามารถยกระดับคนทั้งโลกให้สูงขึ้นได้ ตามที่ถูกกำหนดไว้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมถาม ฉันและเหล่ารูปธรรมชั้นสูง จากสมาพันธ์กาแล็กติกทั้งหมด จะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นอย่างเด็ดขาด ซึ่งหน้าที่ของพวกเธอตอนนี้ เปรียบเสมือนเป็นผู้ที่จะพิสูจน์ให้จักรวาลเห็นว่ามนุษย์โลกทุกคนสามารถยกระดับได้ เธอต้องมาทำหน้าที่แก้ต่างให้มนุษย์ทุกคนว่าพวกเขาพร้อมที่จะเข้าสู่สนามพลังงานใหม่แล้ว เธอมาเพื่อขอโอกาสให้กับมนุษย์ทุกคน ถึงแม้ว่าเธอยังไม่เห็นความเป็นไปได้เลยก็ตาม นั่นสิครับ ผมพูด แต่ถ้าหากเกิดกรณีอย่างที่เธอว่าจริงๆ มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องย้ายดวงจิตของผู้ที่ยังไม่ยอมยกระดับนั้น ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับพวกเขา ซึ่งจะเป็นตำแหน่งปลายสุดของขอบมหาจักรวาล ซึ่งตำแหน่งนี้จะไม่ใช่จุดกำเนิดพลัง แต่จะเป็นส่วนท้ายสุดของเอกภพ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับอิทธิพลทางพลังงานจากจุดศูนย์กลางเท่านั้น โดยสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนั้น อย่างนิยมการแข่งแย่ง นิยมการเอาเปรียบ นิยมการเข่นฆ่าทำลายกัน ซึ่งเขาอาจจะรู้สึกแปลกใจในช่วงต้น เพราะจู่ๆเขาก็ได้ไปเกิดบนโลกใหม่อีกโลกหนึ่งที่ไม่คุ้นเคย แต่ฉันขอบอกไว้ก่อนว่า สภาพภูมิอากาศภูมิประเทศของโลกแห่งนั้น อาจจะไม่เหมือนกับโลกที่เป็นอยู่ขณะนี้สักเท่าไหร่ เพราะที่นั่นในเวลากลางวันจะมีท้องฟ้าเป็นสีเหลืองส้ม และเป็นสีแดงเข้มเหมือนเลือด ในเวลากลางคืน เนื่องจากชั้นบรรยากาศที่นั่นเป็นกรดชนิดหนึ่งที่มีความหนาแน่นสูง มันจึงเปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันรังสี ทั้งความร้อนและรังสีที่ไม่พึงประสงค์อื่นๆ จากห้วงอวกาศไม่ให้เข้ามาทำลายชีวิต อากาศที่พื้นผิวดาวที่เย็นที่สุด จะเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าสิบ องศาเซลเซียส และสูงสุดไปถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส แต่คนที่ไปเกิดที่นั่นจะมีร่างกายใหม่ที่ทนต่อความร้อนได้สูง และทนต่อความเป็นกรดได้ดีผิวหนังของเขาจะหนาและด้าน คล้ายกับเกล็ดของสัตว์เลื้อยคลาน อาหารที่เขาใช้กินเพื่อประทังชีวิต จะมีลักษณะเป็นกึ่งพืชกึ่งสัตว์ มันจะเกาะติดอยู่ตามโขดหินที่ชื้นๆ มีลักษณะเป็นเมือกเหนียวๆ มีกลิ่นค่อนข้างเหม็น สัตว์อื่นๆที่อยู่ที่นั่น แม้แต่นกตัวเล็กๆ ก็มีสัญชาตญาณแห่งการล่ามาตั้งแต่กำเนิด พวกมันจะล่าทุกอย่างที่กินได้ ดังนั้นมนุษย์ที่ไปอาศัยอยู่ที่นั่น จะต้องระวังตัวจากสัตว์ร้ายตลอดเวลา เพราะอาจถูกฆ่าเป็นอาหารได้ทุกวินาที โห ฟังดูแล้วไม่น่าอยู่เอาซะเลยนะครับ ที่จริงดวงจิตที่ถูกย้ายไปอยู่ที่นั่น จะไม่รู้สึกอะไรมากนัก เพราะพื้นฐานการใช้ชีวิตของพวกเขาก็เป็นแบบนั้นกันอยู่แล้ว คือทุกวินาที พวกเขาจะมีแต่ความหวาดระแวง ระวังวิตกกังวล ทุกชั่วโมงเขาจะคิดแผนการเข่นฆ่า เอารัดเอาเปรียบ เพื่อเอาตัวรอดกันอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงคุ้นชินกับสิ่งแวดล้อมใหม่นี้ได้ไม่ยาก แต่จะเป็นจิตมนุษย์แค่ส่วนน้อยที่ถูกย้ายไป เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ที่สามารถยกระดับจิตสำนึกได้ทันเวลา หากคิดเป็นอัตราส่วนจะต้องมากถึง สองในสามของโลก หรือประมาณ ห้าถึงหก พันล้านคน จากจำนวนประชากรทั้งหมดบนโลกปัจจุบัน และนี่คือภารกิจของเธอ หกพัน ล้านคน ผมจะเอาปัญญาที่ไหนไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นล่ะครับ ผมทวนคำพูดด้วยความตกใจ ปัจจัยแรกที่สำคัญที่สุดคือตัวเธอ ปัจจัยที่สองคือเพื่อนๆของเธอ ปัจจัยที่สามคือความพร้อมทางด้านเทคนิค วิธีการ หรือที่เธอเรียกว่าเทคโนโลยี เมื่อไหร่ที่ปัจจัยทั้งสามประการมาบรรจบกันในจุดที่เหมาะสม เธอจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว และกินพื้นที่ได้อย่างกว้างขวาง ท่านโพเชพูด ท่านครับ ผมบอกตามตรงนะครับ สิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมด ผมยังไม่เห็นความเป็นไปได้เลยแม้แต่น้อย และมันก็ทำให้ผมเกิดความกังวลใจอย่างบอกไม่ถูกจากแต่เดิมที่คิดว่าให้วางใจ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด เป็นไงเป็นกัน จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่สมอง และสองมือจะทำได้ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นความคาดหวัง เพราะเหมือนคนทั้งจักรวาลกำลังมาอยู่ในความรับผิดชอบของผม แล้วถ้าหากผมทำไม่สำเร็จ หรือหากผมไม่เป็นจุดเริ่มต้น ทุกอย่างบนโลกก็จะล่มสลายไปท่านยังจะให้ผมวางใจได้อยู่อีกหรือครับ ผมระบายความรู้สึก เธอจงวางใจในศักยภาพของจิตวิญญาณที่แท้จริงของเธอ เพราะเขาได้สั่งสมทักษะและประสบการณ์ต่างๆ มามากกว่า สองพันห้าร้อย ปี เพื่อการนี้โดยเฉพาะจิตวิญญาณของเธอ เขาตื่นเต้นที่จะได้ทำสิ่งนี้ และดีใจที่จะได้พิสูจน์ความสามารถของเขาให้โลกได้รับรู้ นอกจากตัวเธอแล้ว ก็ยังมีเพื่อนๆของเธออีก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า คน ซึ่งแต่ละคนก็ได้สั่งสมทักษะและประสบการณ์ในแต่ละด้านไว้อย่างเต็มเปี่ยมเช่นกัน เพื่อนของผมอย่างนั้นเหรอครับ แล้วผมไปตกลงกับพวกเขาตอนไหน เรื่องราวเป็นอย่างไร ท่านพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ ผมถาม เธอจงไปสัมผัสมันด้วยตัวเอง นับจากนี้เถอะ ท่านโพเชเริ่ม